สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ฟาดกันด้วยกฎแห่งกรรม หนิงปณิตาธรรมวัฒนะออกมาเคลื่อนไหวถึงโพสต์ให้กำลังใจกันและกันของแซนกระติก กรณีตำรวจแถลงสรุปคดีแตงโมภัทริดาพัชรวีรพงศ์พร้อมแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับทั้งห้าคนบนเรือ ระบุว่าดีใจด้วยนะคะตำรวจแถลงแล้ววันนี้ ว้าวยิ้มออกแล้วเนอะ เป็นกำลังใจให้เช่นกันว่าความจริงจะปกป้องเราเอง บนโลกใบนี้บางสิ่งอาจไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ต่อมาแซนได้เข้ามาตอบขอบคุณในโพสต์ดังกล่าวของหนิงด้วย จากนั้นหนิงได้คอมเมนต์ตอบกลับว่ายินดีค่ะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะอย่างไรมันคือกรรม กรรมย่อมตามทำ ผลของการกระทำไม่ว่าจะดีหรือชั่ว ย่อมตามสนองผู้กระทำไม่มีใครหนีพ้น ไม่มีอะไรที่มีอำนาจดลดาลให้ใครเป็นอะไรอย่างไร จะดีก็ด้วยการทำดีของเรา ชั่วก็ด้วยการทำชั่วของเราเอง ทุกอย่างคงต้องใช้เวลาค่ะ แค่รอเวลา ต่อมาแซนตอบกลับหนิงว่า เรื่องบาปกรรมแซนทราบดีค่ะ เพราะที่บ้านพาเข้าวัดปฏิบัติธรรมอยู่บ้าง เมื่อมีเวลาว่างตรงกัน แต่วจีกรรมที่พวกคุณสร้างก็ย่อมส่งผลเช่นกัน แซนคงได้แต่รอเวลาให้ความจริงปรากฏ สำหรับทุกคนที่ว่าแซนแซนขออโหสิกรรมให้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ